อธิษฐานแม่โคให้มีกีบเดียวแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่อธิษฐานสัตว์เลี้ยงให้มีกีบเดียวแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่อธิษฐานหญิงให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่อธิษฐานชายให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ อธิษฐานเด็กหญิงให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่อธิษฐานเด็กชายให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่บรรดานางบำเรอของพระราชานั้นก็ขึ้นยานเหล่านั้นห้อมล้อมไปทุกทิศด้วยยานช้างยานม้ายานทิพย์ปราสาทและวอก็ปรากฏแก่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศและท้าวมหาราชนั้นได้ทรงเนรมิตนครไว้บนอากาศคืออาตานาตานครกุสินาตานคร ปรกุสินาตานครนาตปริยานครปรกุสินาตานครทางทิศเหนือมีกปีวันตะนครและอีกนครหนึ่งชื่อชโนคะอีกนครหนึ่งชื่อนวนวติยะอีกนครหนึ่งชื่ออัมพระอัมพรวติยะมีราชธานีชื่ออารวกะมันทาข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ก็ราชธานีของท้าวกุเวนมหาราชชื่อวิสานาฉะนั้นมหาชนจึงเรียกท้าวกุเวนมหาราชว่าท้าวเวสสวรรณ ยักษ์ชื่อตะโตราชื่อตัตตราชื่อตะโตตราชื่อโอชสีชื่อเตชสีชื่อตะโตชสีชื่อสุระชื่อราชาชื่อสุโรราชาชื่ออริตถะชื่อเนมิชื่ออริตถะเนมิย่อมปรากฏมีหน้าที่คนละแผนก ในวิสารราชธานีนั้นมีห้วงน้ำชื่อธรณีเป็นแดนที่เกิดเมฆเกิดฝนตกในวิสารราชธานีนั้นมีสภาชื่อภัครวดีเป็นที่ประชุมของพวกยักษ์ณที่นั้นมีต้นไม้เป็นอันมากมีผลเป็นนิดเต็มไปด้วยหมู่นกต่างๆมีนกยุงนกกระเรียนนกดูเหว่าอันมีเสียงหวานประสานเสียงมีนกร้องดังว่าชีวาชีวาและบางเหล่ามีเสียงปลุกใจมีไก่ป่ามีปูและนกโปกะคารสตกะอยู่ในสระบัวในที่นั้นมีเสียงนกแก้วนกสาริกาและหมูนกที่มีหน้าเหมือนคนสนรินีของท้าวกุเวนนั้นงดงามอยู่ตลอดกาล ทิศนี้มหาชนเรียกกันว่าทิศเหนือที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกยักษ์ทรงพระนามว่าท้าวกุเวนอันพวกยักษ์แวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้ง91องค์มีพระนามว่าอินทะทรงมีกำลังมากทั้งท้าวกุเวนและพระโอรสเหล่านั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกลแด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัวข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้พวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองๆฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือพวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้งข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อาฏานาฏิยลักษณ์นี้นั้นเพื่อคุ้มครองเพื่อรักษาเพื่อไม่เบียดเบียนเพื่อความอยู่สุขสำราญของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นภิกษุก็ตามภิกษุณีก็ตามอุบาสกก็ตามอุบาสิกาก็ตามจักเป็นผู้ยึดถือด้วยดีเรียนครบบริบูรณ์ซึ่งอาฏานาฏิยลักษณ์นี้หากว่าอมนุษย์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นยักษ์เป็นนางยักษ์เป็นบุตรยักษ์เป็นธิดายักษ์เป็นมหาอมาตย์ของยักษ์เป็นพลเมืองยักษ์เป็นยักษ์ผู้รับใช้เป็นคนธรรพ์เป็นนางคนธรรพ์เป็นบุตรคนธรรพ์เป็นธิดาคนธรรพ์เป็นมหาอมาตย์ของคนธรรพ์เป็นพลเมืองคนธรรพ์เป็นคนธรรพ์ผู้รับใช้เป็นกุมภัณฑ์เป็นนางกุมภัณฑ์ เป็นบุตรกุมภัณฑ์เป็นธิดากุมภัณฑ์เป็นมหาอมาตย์ของกุมภัณฑ์เป็นพลเมืองกุมภัณฑ์เป็นกุมภัณฑ์ผู้รับใช้เป็นนาคเป็นนางนาคเป็นบุตรนาคเป็นธิดานาคเป็นมหาอมาตย์ของนาคเป็นพลเมืองนาคหรือเป็นนาคผู้รับใช้เป็นผู้มีจิตประทุษร้ายเดินตามภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้เดินอยู่หรือยืนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ยืนอยู่หรือนั่งใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นั่งอยู่หรือนอนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นอนอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้สักการะหรือความเคารพในบ้านหรือในนิคมของข้าพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้วัตถุหรือการอยู่ในราชธานีชื่อว่าอรวกะมันทาของข้าพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้เพื่อเข้าสมาคมของพวกยักษ์ของข้าพระพุทธเจ้า อันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายไม่พึงทำการแต่งงานกับอมนุษย์นั้นอันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงด่าอมนุษย์นั้นด้วยความดูหมิ่นอย่างเต็มที่อันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงครอบบาตรเปล่าบนศีรษะอมนุษย์นั้นอันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงผ่าศีรษะอมนุษย์นั้นออกเจ็ดเสี่ยงข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์ทั้งหลายดุร้ายร้ายกาจทำเกินกว่าเหตุมีอยู่อมนุษย์เหล่านั้นไม่เชื่อฟังท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังรองยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์เหล่านั้นท่านกล่าวว่าชื่อว่าเป็นข้าศึกของท้าชื่อว่าเป็นข้าศึกศัตรูของท้าวมหาราชเหมือนโจรทั้งหลายในแว่นแคว้นของพระราชามคธโจรเหล่านั้นไม่เชื่อฟังพระราชามคธไม่เชื่อฟังเสนาบดีของพระราชามคธไม่เชื่อฟังรองเสนาบดีของพระราชามคธข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์มหาโจรเหล่านั้นท่านกล่าวว่าชื่อว่าเป็นข้าศึกศัตรูของพระราชามคธฉันใด ก็อมนุษย์ทั้งหลายดุร้ายร้ายกาจทำเกินกว่าเหตุมีอยู่อมนุษย์เหล่านั้นไม่เชื่อฟังท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังรองยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์เหล่านั้นท่านกล่าวว่าเป็นข้าศึกศัตรูของท้าวมหาราชฉันนั้น หากว่าอมนุษย์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นยักษ์เป็นนางยักษ์เป็นบุตรยักษ์เป็นธิดายักษ์เป็นมหาอมาตย์ของยักษ์เป็นพลเมืองยักษ์เป็นยักษ์ผู้รับใช้เป็นคนธรรพ์เป็นนางคนธรรพ์เป็นบุตรคนธรรพ์เป็นธิดาคนธรรพ์เป็นมหาอมาตย์ของคนธรรพ์เป็นพลเมืองคนธรรพ์เป็นคนธรรพ์ผู้รับใช้เป็นกุมภัณฑ์เป็นนางกุมภัณฑ์เป็นบุตรกุมภัณฑ์เป็นธิดากุมภัณฑ์เป็นมหาอมาตย์ของกุมภัณฑ์เป็นพลเมืองกุมภัณฑ์เป็นกุมภัณฑ์ผู้รับใช้เป็นนาคเป็นนางนาคเป็นบุตรนาคเป็นธิดานาคเป็นมหาอมาตย์ของนาคเป็นนาคเป็นพลเมืองนาคเป็นนะหรือเป็นนาคผู้รับใช้เป็นผู้มีจิตประทุษร้ายเดินตามภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้เดินอยู่หรือยืนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ยืนอยู่หรือนั่งใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นั่งอยู่หรือนอนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นอนอยู่อันภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั้นพึงยกโทษพึงคร่ำครวญพึงร้องแก่ยักษ์มหายักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีว่ายักษ์นี้สิงยักษ์นี้ติดตามยักษ์นี้ลุกลานยักษ์นี้เบียดเบียนยักษ์นี้ทำให้เดือดร้อน ยักษ์นี้ทำให้เกิดทุกข์ยักษ์นี้ไม่ปล่อยดังนี้บรรดายักษ์มหายักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีเหล่านี้คือ อินทะโสมะวรุณะภารทวาชะปชาปติจันทนะกามเศรษฐะกินนุมันดุกินิมันดุปนาทะโอปะมัญญะเทวสูตะมาตริจิตตเสนะคันทัพพะนโรราชาชะโนสภะสาตาคิระเหวะ เหมะวตะปุณณกะกระติยะคุระสิวกะมุจรินทะเวสามิตะยุคันธระโคปาระสุปปะเคทะหิริเนตะมันทิยะปัญจารจันทะอารวกะปะชุนนะสุมุขะทะทิมุขะมะนิมานิจระทีคะและเสรีสกะ พึงยกโทษพึงคร่ำครวญพึงร้องแก่ยักษ์มหายักษ์เสนาบดีมหาเสนาบดีเหล่านี้ว่ายักษ์นี้สิงยักษ์นี้ติดตามยักษ์นี้ลุกลานยักษ์นี้เบียดเบียนยักษ์นี้ทำให้เดือดร้อนยักษ์นี้ทำให้เกิดทุกข์ยักษ์นี้ไม่ปล่อยดังนี้ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อาฏานาฏิยลักษณ์นี้เพื่อคุ้มครองเพื่อรักษาเพื่อไม่เบียดเบียนเพื่อความอยู่สุขสำราญของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จบ สวดอาฏานาฏิยสูตร